เมื่อคืนทรัมป์ออกมาบอกว่าอินเดียเธอระวังไว้นะ เพราะว่าเธอไม่ได้เฉพาะ แค่ซื้อน้ำมันจำนวนมากจากรัสเซียเท่านั้น แต่ไอ้น้ำมันที่ซื้อมาแล้วเนี่ยดันเอาไปขาย ในตลาดโลกเพื่อเอากำไรเยอะๆ คือวิธีการที่อินเดียซื้อน้ำมันจากรัสเซียเนี่ยก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ เพราะว่ารัสเซียโดนคว่ำบาตรใช่ไหมฮะ การคว่ำบาตรต่อรัสเซียส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือความพยายามที่จะไม่ให้รัสเซียส่งออกสินค้าหลักของตัวเองได้ก็คือน้ำมันกับก๊าซธรรมชาติ พอโดนคว่ำบาตรแล้วเนี่ยการส่งน้ำมันออกมันก็ไม่ง่าย เพราะว่า supply chain ของการขนส่งน้ำมันเนี่ยมันไม่ได้มีตัวสินค้าคือน้ำมันแล้วขายได้เลย แต่มันจะต้องมีบริษัทขนส่ง มีบริษัทประกันมีอะไรต่างๆ นานา ซึ่งอยู่ใน process หรือกระบวนการเอาน้ำมันออกจากรัสเซียแล้วมาขายตลาดโลกมันมีปาร์ตี้ที่เกี่ยวข้องเยอะมาก แล้วปาร์ตี้เหล่านั้นเนี่ยอย่างเช่น บริษัทเดินเรือ บริษัทรับประกันเนี่ยก็ต้องระวังตัวนะเพราะว่าจำนวนมากเป็นบริษัทของยุโรปของสหรัฐ พอรัฐบาลตัวเอง sanction รัสเซียก็เลยทำไม่ถนัดน่ะเอางี้ดีกว่า ก็เลยทำให้รัสเซียต้องหันไปหาเรือเก่าๆ จาก อิหร่านบ้างเวเนซุเอลาบ้าง ซึ่งเป็นประเทศที่เคยขนส่งน้ำมัน ไปเอาเรือที่ปลดระวางแล้วเนี่ยเอามาอยู่ในกองเรือที่ชื่อ Shadow Fleet นะคะหรือว่ากองเรือผี แล้วมันก็มีลูกค้า ก็คืออินเดียแล้วก็จีนนะตั้งแต่เกิดสงครามยูเครนเนี่ยปริมาณน้ำมันดิบ ที่อินเดียซื้อจากรัสเซียเนี่ยเพิ่มขึ้นสูงมาก แล้วปีแรกๆ อินเดียก็ซื้อมาแล้วก็มากลั่นใช้ในประเทศ แต่ทรัมป์พูดเมื่อคืนนี้บอกว่า เธอไม่ได้ใช้ให้คนเดียวนะ เธอเอามากลั่นเสร็จแล้วก็มาขายในตลาดโลกเพื่อเอากำไร เพราะว่าน้ำมันลักษณะนี้ที่มาจากรัสเซียมันถูก คือถูกกว่าตลาดโลก เนื่องจาก อันที่หนึ่งรัสเซียต้องต้องขายเพื่อ มีคนไม่มากที่ซื้อได้นะ แล้วเพื่อดึงดูดให้ลูกค้ายังซื้อก็เลยทำราคาให้ต่ำแล้วพอมันไม่ต้องไปอยู่ในระบบ cost มันก็เลยลด แล้วรัสเซียก็ลดราคาให้ อินเดียก็เลยฉันใช้อย่างเดียวไม่พอฉันเอามากลั่นขายด้วยดีกว่า ทรัมป์ก็เลยโมโหมาก เพราะมันเป็นตัวฉุดทำให้ กลไกราคาน้ำมันในตลาดโลกเนี่ยมันเพี้ยนหรือมันผันผวนไป แล้วก็พูดต่อบอกว่าอินเดียไม่ได้สนใจว่ามีคนยูเครนจำนวนมากมายขนาดไหนที่ถูก war machine ก็คือเครื่องจักรสงครามของรัสเซียสังหาร คือพอมีเงินจากการขายน้ำมันเนี่ยรัสเซียก็มีเงินมาทำสงครามต่อ แล้วทรัมป์ก็ประกาศด้วยเหตุนี้เองข้าพเจ้าจะประกาศขึ้นภาษีศุลกากรแบบมหาศาล substantial ก็คือเยอะกับอินเดีย ก่อนหน้านั้น หนึ่ง สิงหาคมอินเดียโดนไปแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทรัมป์บอกว่าเดี๋ยวจะขึ้นอีกหนักๆเลย แต่ยังไม่บอกว่าเท่าไหร่